สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไร ถูกแล้วอร่อย ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับลูกชิ้นแชมป์นั่นเองนะครับผม ไปเราไปดูกันเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับสารพัด Channel อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม สารพัด Channel ก็จะทำหน้าที่หาร้านที่ถูกแล้วอร่อยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ
ต้มยำสอง
ถนนคลองลัดนะครับโรงเรียนคลองลัดนั่นเองนะครับ อ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐมครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ลูกชิ้นแชมป์ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับแม่ค้าตอนนี้ครับแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะครับตอนนี้ก็เวลาพักเที่ยงพอดีนะครับ โอ้โหขายดีมากครับท่านผู้ชม
เตี๋ยวเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อย
ธรรมดาเท่าไหร่ก็
ธรรมดาสามหาค่ะพิเศษสี่สิบค่ะ
พิเศษ อ๋อครับผมราคากันเอง
อันนี้ธรรมดาค่ะ
โอ้จานบักถ้วยบักง่ายครับ
จ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
แม่นหยังก่อนแม่นหยังก่อนบ่ได้ยิน ตะกี้ร้านบักใหญ่เด้
จ้า แต่ที่นี่ยกมาเหลือเครื่องเดียวเพราะว่าคนเอาทางเขา
อ๋อ เออครับผมครับผม
มาเหลือเครื่องเดียว
ครับ
เช่าห้องอยู่
อ๋อไปเช่าห้องอยู่ต่างหาก
จ้าเช่าห้อง
อืมครับผม
เอ้ยอ้อมใหญ่ แต่ว่าค่าห้องบ่แพงค่ะอยู่ที่ว่าค่าห้องบ่แพง
อืม
น้ำไฟต่างหาก
ครับ
น้ำไฟหลวงล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่ร้านน่ะแพงเพราะว่า
อืม
พอมาจากเขา
ครับ ปีแล้วครับอยู่นี่ นี่อยู่ร้านเนี่ย
อยู่ร้านนี่โอ้ยสี่ห้าปีแล้วค่ะย้ายมาจากหมองหันอยู่หมองหันหลายปีคือกันจ้ะ
สี่ห้า อ๋ออ๋อกะกะกะอยู่ซอยเก่าเนี่ย
ก็อยู่ซอยเก่านี่ค่ะ
อ๋อเพียงแต่ว่าขยับหม่องมา
จ้าขยับหมองมากอันนี้
อ๋อ
คือร้านไม้ที่นี่ขยับมาอีล้นไม้ก็อยู่อยู่หุ่นดิ
อ๋อโลตัสโลตัสเขามาเซาต่อ
อยู่หน้าเพจพุ่นล่ะ จ้าแล้วตาเขามาเซาเหล่าเพิ่นเอาเฮ็ดทางเข้าไปข้างในล่ะจ้ะ
เอ
ก็เลยต้องรื้อร้านเหลือครึ่ง
อ มองจอดรถข้างในได้สบายเลย
จ้าได้ค่ะมองจอรถข้างหลังเพียบค่ะ
อ่า <laughs> ครับผม
สมจริงนะ
ตื่นไปตื่นไปใจตลาดจักโมงครับเนี่ย
ใจตลาด เก็บร้านสี่ทุ่มเพื่อที่ได้แล้วกับบักหาทุ่มกลัวพุ่นล่ะค่ะเพื่อที่ได้นอนเที่ยงคืนกลัวทุกมื้อทุกมื้อสี่ตีสี่กลัวลุกไปตลาดค่ะ ทุกมื้อคือกัน กลับมากับมาเฮ็ดของ
กลับมานี่ก็ประมาณตีห้าหกโมง
จ้าประมาณตีห้ากลัวหกโมงนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มาเฮ็ดของเฮ็ดของแล้วก็ต้องเข้าไป งีบจะเข้า <laughs> สี่โมงจะออกว่าเปิด
เออ ว่าซั่นบ่ไหวบ่ได้พักผ่อน
จ้าบ่ได้พักเลยเพราะว่าบ่เคยหยุดเลยจ้ะนอกจากค่ะว่าจำเป็นก็ค่ะบ่หยุดค่ะ
เออบ่มีงานบวชงานแต่งบ่ได้ไปเลย
ค่ะงานบวชไปค่ะ
เออครับผม <laughs> เอาฝากร้านจักรอบเนี่ย
จ้า
ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ
จ้าผ่านไปผ่านมากับมาแวะด้วยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์ค่ะ
ครับ
ซอยขั้วลี่ติดโลตัสไอ้สามไม้นี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
ได้จ้ะ เป็นหมูต้มยำนะหนูเอ้ยน้ำตกนะ พิเศษหรือธรรมดานะก็ก็มีสองก่อนอ๋อสี่สิบจ้า ยังไม่ได้สแกนอะไรกับเขา ยังไม่ได้เลยไม่ได้อะไรกับเขาเลยอ่ะ อ้าวทำไมไม่ได้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเขาตรวจสอบแบบไหนอ่ะป้าแค่มีเงินผ่านบัญชีส่งค่าลูกชิ้นไปแบบลูกชิ้นมันแพงไงลูกชิ้นแชมป์อ่ะ เดือนเดือนนึงเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนเขาแบบนี้เขาคง ไม่ผ่าน บัญชี จ่ายค่าลูกชิ้นแชมป์นะจ๊ะสามวันสี่วันโอนสามวันสี่วันโอนใช่
แสดงว่าแบบเงินเข้าออกบัญชีเยอะเกินไป แต่ว่าเป็นของปีหกสองนะ
เพราะว่า งงอะป้าไม่ได้อะไรเลย จ้า ค่ะใส่ถุงนะคะ ธรรมดาไหมคะ สวัสดีค่ะ ฝากร้านลูกชิ้นแชมป์หน่อยนะคะ เปิดเวลาสี่โมงเช้าค่ะ เลิกสี่ทุ่มค่ะ
อยู่ถนนอะไรครับเนี่ย
อยู่ถนน
เขาเรียก
ถนน ถนนนี่อย่างไรยาย
เอาถนนเนี่ยครับโอ้ยคนบ้านเฮาตัวเนี่ย
ถนนซอยคลองลัดค่ะ
โรงเรียนบ้านคลองลัด
ค่ะโรงเรียนบ้านค่ะ
อ้อมน้อยอ้อมใหญ่
อ้อมอ้อมใหญ่ค่ะ ตรงนี้อ้อมใหญ่
อ้อมใหญ่ครับพี่น้องครับ
จ้า เข้ามานี่ก็ ปากซอยใหญ่ไว้ไว้ค่ะนี่ซอยทั่วลี่ค่ะ
ปากซอยไปไหม ครับผม
ติดติดติดเข้าไปโลตัสใหม่ค่ะ สั่งใหม่ค่ะ
โอเคครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาได้ค่ะ
เขามาทั้ง ตลาดนิสาชน
จ้า ตลาดนิสาชนกับเขาได้
ก็เลี้ยวซ้ายเขามาเลยตลาดนิสาชนเขามาก็เลี้ยวซ้ายเขามาประมาณสองกิโลเนาะ
จ้ะนี่
เออแต่มาเลี้ยวซ้ายอีก
อันนี้ตลาดนิสาชน
มาเลี้ยวซ้ายอีก
แมน
แยกหนึ่งครับผม
มามาทางนี้ก็ไอ้
โรงงานไวๆ
ปากซอยไว้ไว้จ้าโรงงานไว้ไว้เข้ามากับซอยทั่วอาลีสุดซอยค่ะ
เออ ครับผมเขาได้หลายทางครับ
จ้าเขาได้หลายทางค่ะ
กามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซิมด้วยครับพี่น้องครับ
จ้า
ลูกชิ้นเนื้อแชมป์ครับผมธรรมดาสามหาพิเศษสี่สิบ นะครับ
มีหลายอย่างค่ะ
ครับมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับ ลงทุนมือจักบาทนะครับเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ย
เฉลี่ยแล้วไปใช้ตลาดจะมือละ สามพันนะคะ
มือละสามพัน
เพราะว่าเนื้อมันแพงค่ะ
อ่าครับผม
เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนาะ
พ่ออยู่ได้บ่ขาย
กับพ่ออยู่ได้ค่ะ
ค่าเช่าจักบาทครับเนี่ย
ค่าเช่าสองพันห้าค่ะ ตั้งหากจ้ะ
อ๋อครับผมก็ถือว่าพ่ออยู่ได้เนาะ
จ้ากับพ่ออยู่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานค่ะ ลูกหลานหลาย
ครับผมพ่อเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
แม่นค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นยังไงอ้าย
เอ่ออร่อยดีครับ
อร่อยดี
ครับผม
แซ่บบ่
แซ่บ
มากินประจำบ่จ้อ
ครับไม่กินประจำครับ
อ๋อครับผม ครับขอบคุณครับพี่ น้ำซุปไม่ต้องปรุงนะครับ ได้ลูกชิ้นมาเพิ่มด้วยนะครับท่านผู้ชม สุดยอด อร่อยมากนะครับท่านผู้ชมลูกชิ้นแชมป์ สุดยอดจริงๆ ท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับลูกชิ้น แชมป์นะครับก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะครับผม ถูกแล้วอร่อยนะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชิมชิมชิม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ถูกมองข้ามแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์นั่นเองนะครับ ก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วเกิดข้อคิดได้ข้อคิดได้ไอเดียที่จะนำไป ใช้กับ ร้านตัวเองนะครับ ก็ถือว่าสารพัด Channel ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับครับ อาชีพแม่ค้านะครับตื่นแต่เช้านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ ดูดูดูกันนะครับว่าสารพัด Channel นะครับได้ทำร้านไหนไปบ้างนะครับ ก็แต่ละร้านนะครับอาชีพแม่ค้านะครับนอนดึก ตื่นเช้ากันแทบทุกร้านนะครับท่านผู้ชม ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ